9 ผลกระทบทางด้านจิตใจเมื่อเข้าสู่วัยทอง สาววัยทองนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าเรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มลดลง เลยมีปัญหาในเรื่องผลกระทบ และบางคนนะคะ สาวบางคนอาจจะถูกตัดมดลูกไป หรือว่าสาวบางคนอาจจะถูกตัดรังไข่ไป ซึ่งผลกระทบเหล่านี้ผู้หญิงนะคะ แทบทุกคนเลยค่ะ มีผลกระทบนะคะ วันนี้ผลกระทบ 9 อย่างนะ 9 อย่างทางด้านจิตใจนะของสาววัยทองมีอะไรบ้าง 1 เลยค่ะ จะมีอารมณ์ซึมเศร้านะคะ 2 มีความหงุดหงิดมากกว่าปกติ 3 มีอารมณ์เหวี่ยงวีนคนรอบข้าง เรียกว่าเข้าหน้าไม่ติดเลยทีเดียวค่ะ 4 มีวิตกกังวลมากกว่าปกติ ซึ่งโรคนี้ได้ผ่านการตรวจวิเคราะห์จากจิตเวชมาแล้วว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเกิดจากสาเหตุของวัยทองค่ะ 5 เกิดภาวะแพนิค เป็นความกลัวเป็นความวิตกกังวลมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเกิดจากสาเหตุของฮอร์โมนเพศหญิงเราเนี่ยค่ะ ลดลงอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดอาการแพนิคได้ค่ะ 6 ขี้หลงขี้ลืมนะคะ ซึ่งขี้หลงขี้ลืมเนี่ยค่ะ มันเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ 7 ภาวะมึนงง สับสนวุ่นวายในหัวใจอยู่ตลอด งงงงวยงวยเบอเบอแบบนี้ค่ะ 8 สมาธิสั้น 9 นอนไม่หลับกระสับกระส่าย สาวคนไหนเป็น